พี่น้องเอ้ยแต่หมากับยูยากบัดที่นี่ โอ้ประเด็นแบบตอนนี้ประเด็นมันม่วนอุ้ยปุ้ยไปเบิดพี่น้องจากดราม่า
ค่ะ
แพรวพราวแล้วก็เพื่อนฟินแลนด์ที่เป็นการเลิกรากันไป
อืม
แต่ประเด็นตอนนี้มันผุ่นไปฮอดหมาแล้วตอนนี้
แมน
ยากฮอดหมาคืออยู่ซื่อๆก็ยากหมาบอก
ค่ะ
พี่น้องก็คือล่าสุดนะคะ มันสิมี account หนึ่งที่ค่อยแชร์ทางเพื่อนฟินแลนด์นั่นแหละ
อืม
ได้มีการโพสต์
อืม
รูปน้องหิว และได้มีการใส่แคปชั่นในแอปดำนะคะตอตอบอกว่าพรุ่งนี้แบบว่าอย่าลืมมาเอาบักหิวเด้อล่ะรับผิดชอบมันหน่อยทิ้งมันแบบไปเป็นจะครึ่งปีแล้ว
อืม
คนว่าจังสี่ค่ะพี่น้องแล้วในคอมเมนต์ก็คือกระแสวิจารณ์เยอะแยะมากมายว่า
แมน
สาวเนยไปเห็นบอกว่า รักมาเลี้ยงเพราะว่าอยากเอาคอนเทนต์คนรักหมาจริง ๆ จะดูออก
อืม
ว่าไม่ได้รักแบบ เอามาเป็นคอนเทนต์มันนี่ก็เลี้ยงส่งๆแล้วก็มีคนเอาคลิปวิดีโอเผยแพร่ที่มีป้านะคะขออภัยว่าสาวเนยภาษาว่าเป็นผู้ใดเป็นคนดูแลหมา
แมน ค่ะ
ไปกวดแบบ มูลของมันนั่นแหละไปให้อาหารไปดูแลแล้ว
อืม
คนก็บอกว่าสงสารน้องหมาทำไมต้องมาอยู่ในกรงแบบนี้ พี่น้องแล้วมันมีประเด็นหลายๆประเด็น ตีกลับเขามาทำไมฟินแลนด์ว่าเอาหมาเจอกลับไปเลี้ยง
อืม ก็เลยเกิดประเด็นยกใหญ่เลยสำหรับวันนี้นะคะพี่น้อง
แมนค่ะ
แล้วคือล่าสุดนะคะ ไปเห็นทาง TikTok เนาะเพิ่นได้แคปช่วงหนึ่งเป็นไลฟ์สดของแม่ฟินแลนด์นะคะ
ค่ะ
เอามาลงในแอปดำในช่วงเวลาที่ทางแม่ฟินแลนด์นะคะ ได้ พูดในเรื่องของบักฮิวนี่แหละก็คือเป็นหมา
แมนเป็นหมาของเพิ่น
แมนค่ะ
เพิ่นก็เว้าชัดเจนแหละในเรื่องว่าสิเอาไปเลี้ยงหรือจังใดค่ะพี่น้องขอให้ฟังประมาณ20วิ
อืม นี่ค่ะพี่น้องคะ
ฟังนะคะแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องฟังก่อน
เขาโจมตีเรื่องหมาน้องหิวหมาน้องหิวอ๋อหมาน้องหิวพ่อไปรับจ้าพ่อวางแผนแล้ว หมาน้องหิวพ่อไปรับจ้า วันหอยเวลาอันอุดรเขาพันแล้วอุดรธานีเขากำลังทำคอกอยู่ เขาเช็คกันมอง
ค่ะพี่น้องก็คือ
นี่คือเป็นช่วงเนาะ
วางแผนไว้แล้วเอาง่ายๆซะเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นบ่จำเป็นต้องมาโพสต์แบบ
อืม
ในโลกโซเชียลทุกอย่างขนาดนั้น เพราะว่าหนึ่งวันในชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
แมน
มีเป็นร้อยพันเหตุการณ์ สิเอาเรื่องหมาแบบตอนนี้กำลังสร้างกรงให้หมานะ
ตอนนี้กำลังไปรับหมานะจังสีบอก
จังสี่ค่ะพี่น้องแล้วคนบ่เห็นการเคลื่อนไหวเรื่องนี้กับพากันมาโจมตีเยอะแยะมากมายว่าทำไมเมื่อไหร่จะเอาน้องกลับไปเลี้ยง
อืม
แล้วก็มีการบอกว่าที่อุดรทำกรงอยู่ แล้วอ๋อใช
ก็ต้องรอให้มันเสร็จก่อนเนาะถึงจะเอาน้อ่งมาได้
ค่ะ
ถ้าไม่เสร็จจะเอามายังไงล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น้องบ่เป็นหมาตัวน้อยๆน้องหมาตัวใหญ่ไซบีเรียนบอกค่ะพี่น้องแล้วบัดที่นี่ล่าสุด
ค่ะ แมน
ในประมาณ10กว่าชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีการออกมาโพสต์อัปเดต
ค่ะ
เกี่ยวกับบักหิว อยู่ในเฟซส่วนโตนะคะที่ติวุฒิวารุณค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ บอกว่าพรุ่งนี้หมาน้องหิวกลับอุดรบ้านเราเด้อลูกบายบายเมืองยโสธรเนี่ยค่ะ พี่น้องคะเป็น
ก็อีโมจิยิ้ม
แล้วก็เป็นรูปของบักหิว
ค่ะ
น้องหิวเลย แล้วทีนี้สาวเนย มันบังเอิญมากพี่น้องคะ
ค่ะ
มีแฟนคลับท่านหนึ่ง ถกเถียงกัน
ถกเถียงประเด็นนี้เนาะ
แมนค่ะพี่น้องคะไปเจอคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า น้องหมาผ้ากันแขวะให้เอาไปอยู่บาสันบัตรสมบัติคือบอกให้เอาไปแบ่งแน่แบบแบ่งกันแน่ว่าสันพี่น้องคะ
อ๋อค่ะ
ทางเพชรแลนด์ก็มาหัวเราะเนาะแล้วก็มีเยอะมากๆพี่น้องคะแต่ละคอมเมนต์ ถ้าเป็น FC จริงคงรู้พี่ว่าฟินแลนด์เป็นคนยังไงจะรู้ดีค่ะปุ่นนะพี่น้องเอ้ย ถึงเรื่องเล่าวที่แบบว่า
ประเด็นหมาบักหิวนี่แหละค่ะพี่น้องคนก็ดีใจว่าเย่เย่น้องจะได้อยู่กับพ่อบิ๊กแล้วนะคะเพราะว่าแท็กอีป้านะคะเอามาเบิงโพสในเด้อขันน้องมาจังสิ
มัน เออ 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 ค่ะ
คนกับติดตามเพื่อกันคน FC กับมีนะคะมาบักหิวนี่พี่น้อง โอ้โหแล้วก็มีคนบอกว่านี่คือบ้านน้องหิวค่ะอยู่ยโสค่ะบ้านสวยห้องแอร์ค่ะมีพัดลมด้วยค่ะบอสบิ๊กซื้อให้น้องอยู่สบายค่ะ
อืม
อยู่ดีกว่าคนค่ะบางคนยังไม่ได้นอนห้องแอร์ค่ะบอกใครทิ้งน้องใครไม่ติดตามจะรู้ว่าเอาไปพูดให้เสียหาย
อืม
นี่ค่ะพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเนี่ย
นี่คือบ้านของบักหิวนะคะ
อ่า
นี่ค่ะ
ทิ้งยังไง
ไม่ได้ทิ้งแต่ก็มีคนไปดูแลให้ประปราย
ค่ะ
ไปเก็บขี้เก็บเงียวนั่นแหละคือสาวน้อยบอกในต้นคลิปแต่บัดที่นี่
อืม
มันก็แบบเพิ่นบ่ได้อัปเดตยังไงซะเพิ่นบ่ได้อัปเดตตลอดเวลาขนาดนั้นคนก็ดีใจนะคะก็คือ
แมนค่ะ เนาะดีใจที่ได้ไปอยู่อุดร
ใช่เพราะว่าน้องก็เป็นลูกของพี่บ้านฟินแลนด์ นั่นแหละประเด็นเรื่องหมาค่ะพี่น้องเรื่องของหมา
อืม
ก็
FC แต่ละคนคือออกมาคอมเมนต์เยอะมากพี่น้องคะแล้วแต่ละคอมเมนต์คือยาวจริงๆโอ้โห
ใช่ เนี่ย
ถือว่าอืม
มีคนมาคอมเมนต์คนไม่ชอบเมลบอกว่าอะไรเห็นคลิปคนดูแลเก็บเอาในกรงน้องหิวป๊าดกองแบบท่วมเป็นได้ครึ่งถุงดำไม่รู้กี่วันเก็บทีนึง
อืม อืม
อันนี้ก็มีคลิปที่เผยออกมานั่นแหละค่ะเราก็ไม่ทราบว่าเขาดูแลกันยังไงแต่ที่เราเอามา นำเสนอในวันนี้ก็คือน้องจะได้ไปอยู่อุดรแล้วก็ต้องรอดูว่าบ้านที่อุดรจะมีการเลี้ยงดูมีการแบบอัปเดตยังไงเกี่ยวกับน้องไหมเพราะว่าที่ยโสเอาง่ายๆซะ
ค่ะ
คุณแม่แพรวหรือใครก็ต่างทำหน้าที่ของตนเอง
อืม
แล้วม้าแบบเนี้ยพันเนี่ยต้องมีเวลาไปเดินเล่น
ค่ะพาออกกำลังกายพาเออ
จูงไปกินยงกินหญ้าแบบม้ามันก็กินหญ้าแล้วพี่น้องเล่มหญ้า
ค่ะ
ไปเล่นนั่นแหละไปวิ่งหมาพันนี้มันต้องวิ่งนะคะเพราะมันเป็นแบบไซบีเรียนเนาะเห็นคนเอาจูงไปเลี้ยงแต่ว่าเพื่อนพี่เลอาจจะมีเวลาในตรงนี้ก็ถ้าไปอุดรอาจจะให้
อืม
แม่ไปดูแลหรือว่าคนที่อยู่อุดรไปดูแลช่วยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยน้องหิวไม่เคยด่าใครว่าใครค่ะแต่คนที่ดราม่าน้องหิวในตอตออ่ะยิ่งกว่าหมาโอ้โหไล่กัดคนไปทั่ว
อืม อืม
สัตว์นะขอให้ไม่ได้เกิดมาเป็นคือน้องหิวเด้อคนมาจังซี่
เออ
ผู้ใหญ่บ้านคะก่อนเอาน้องไปอุดรก็ขอให้ดูแลความสะอาดน้องหน่อยนะคะดีใจนะคะที่น้องหิวได้กลับบ้านที่อุดรซื้ออาหารหมาแล้วก็ อยากให้โพสต์ลง Facebook อยากรู้ว่าแบบดูแลน้องยังไง
อืมแต่คิดว่ามีแน่นอนการความคืบหน้าการอัปเดตคิดว่าเพราะว่าในการที่บอสบิ๊กเนาะออกมาโพสต์อย่างนี้คนให้การตอบรับให้การสนใจในโพสต์นี้มากๆเลย
ค่ะ ค่ะ แมน ค่ะ
สำหรับน้องหิวเนาะ
เพราะว่าประเด็น หลายๆประเด็นที่ตั้งแต่มีปัญหากันมานะคะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีทั้งเรื่องสมบัติเรื่องลูกเรื่องที่นาที่ดินเรื่องโกดงโกดังเรื่องบ้าน
อืม ค่ะ
นานาจิตังค่ะ แล้วก็มีเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่เรื่องหมาก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่ แต่บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญถึงขั้นแบบต้องเอามาโพสต์ให้หลาย ๆ ท่านได้รับรู้ขนาดนั้น
อืม อืม
แต่เรื่องสมบัติเอามาเว้านี่เพิ่นก็ยังว่าอยู่ว่าสิบ่น้ำสมบัติ
อืม
เพื่อนฟินแลนด์ก็มีการโพสต์หาน้องหิวอยู่
ค่ะ แล้วก็ไม่ถึงชั่วโมง ออกมาโพสต์บอกว่าหมาน้องหิวถึงอุดรบ้านเราแล้ว เนี่ยแหละค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
เนี่ย
น้องก็ดูสดใสขึ้นไปเห็นสีเขียวเห็นแบบหญ้าเห็นหยังสิพี่น้อง
อืม อ่า
ทางอุดรก็มีการได้พาน้องไปจูงลิน
แมนค่ะ
ไปเลี้ยงที่อุดรตรงนั้นเลยเห็นไหมน้องก็ได้มีพื้นที่วิ่งเล่นด้วย
อืม ค่ะ
กะ
ถือ
คุณภาพชีวิตก็อาจจะดีขึ้นหลายกว่าเก่านะคะ
แมน คนที่การสนใจเนาะ พูดนะพี่น้อง แฟนคลับแต่ละคนแบบโอ้ยตัดถ้าตัดขนนี่หล่อเลยนะ
ดีใจเพราะว่าน้องก็อาจจะดูมอมแมมหน่อยตอนอยู่ยโสธรนะคะแล้วเอาไปเลี้ยงที่ขอนแก่นก็ไม่ได้ถ้าถึงว่าแบบแยกทางกันปุ๊บจะโหมหอบทั้งหมาทั้งเฮี้ยนทั้งลูกไปกับโบแมน
อืม อืม ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าเป็นฟินแลนด์ตอนไปก็คือไม่มีอะไรเลย
อืม
พี่น้อง
บางคนก็ว่าครั้งไว้ดีๆเด้อพันนี่ถ้า รุดน่ะ วิ่งป่าลาบเลยแล้วคนกบาลเนี่ยแหละค่ะ
แมนค่ะ
นี่ถึงความน่ารักถึงแบบเรื่องราวที่ว่าวันนี้เนาะน้องหิวบักหิวก็ได้ถึงอ้อมกอดของเพื่อนฟินแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะอยู่อุดรแล้ว
อืม
กับบ้านเป็นฟินแลนด์กับรอติดตามต่อไปนะคะสำหรับคนที่ค่อยแซะค่อยยังในแอปต่อๆนะคะกะขอให้เศร้าแสะเพราะว่าเพิ่นก็เอาไปแล้วทุกอย่างมีเวลาของมันค่ะเราอย่าไปเร่งรีบในการจัดการของเขาและทุกอย่างเขาทำอะไรความคืบหน้า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราไม่ทราบเลยตอนนี้ใครกำลังคิดอะไรเราก็ไม่รู้เราอย่าไปด่วนคิดสรุปให้เขา
อืม อืมค่ะ
ค่ะฝากไว้นำแต่ก็ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพบ่มีการพาดพิงถึงบุคคลใดค่ะพี่น้อง
ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ